เมื่อกี้มาหลายอยู่มันพากันหนีผมบอกว่า
โหบ่เป็นหยัง
ไปครับ ตามลุงพลไป
วันนี้ก็ลุงช่างใหญ่นะครับ แล้วก็ป้าชนผักนะครับ ก็ได้มามอบฟุตบอลตะกร้ออุปกรณ์กีฬานะครับ มามอบให้แก่เยาวชนบ้านห้วยธงนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่เป็นหยัง
มามาคิวมาลูกมา โอเค โอ้ย สูงแล้วผมมาแล้ว
<laughs>
ป้าแตนมาสวัสดีครับ
นะก็ได้มามอบนะครับ
เน้นเวลาว่างมีกิจกรรมเล่นกีฬาให้กับเด็ก
บ่แม่นโฉนดพร้อมโอนเด้ โฉนดไม่พร้อมโอน เพราะว่ายังติดธนาคารอยู่ มา มาครับ แจม แจม มา ถ่ารับนี่ลูก
ที่ภูเขา
ไหนซุ้มอยากได้ตะกร้อหน่อยไหม
ข้างหลังที่ภูเขา
โอ้
ที่แม่น้ำ แต่ว่าตัวดีอะที่ธนาคาร
น่า เอาตัวนี้ละซื้อ เอาตัวนี้ละ
จะไปกว้างตรงนั้น
นะครับ ก็ที่ทำการนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านห้วยธงนะครับ
ลุงพลกับป้าแตน
ผู้ใหญ่บ้าน
แม่นค่ะ ผู้ใหญ่หนุ่ม หมู่ผมนี่แหละ แต่เพิ่นเป็นอ้ายปีหนึ่ง
เออ
เจ๊กโล
ปีเดียวกันเลย เกิดเดียวกัน
เออ
ผมเกิด 20 เขาเกิด 19
หลีกรถ หลีกรถ อ้าว ให้ทางรถหน่อย บอกคุณดอก คุณดอกคุณ
เอา
เอาล้างรถเด้อ
เอาแจ็คใช่ละ ผู้ต้องการตะกร้อเนี่ย มาบอกแม่ว่าอยากได้ตะกร้อแบบไหนครับ ใครอยาก
โอ้ เยาวชน
ลุงพลก็เชิญเลยนะครับ
ทีมเยาวชน ทีมยุวชน
ถึงเยาวชนถึงอันนี้พวกเยาวชนพวกระดับ 12 ครับ U2 แล้วก็จะมีพวกนั้น พวกนั้น 18
อ๋อ มี
ผมนี่ครับ ผมละฝึกให้
มียุวชนแล้วก็มีเยาวชน
ครับ ไปรอแต่งบหลวงปีละลูก
โอ้ ปีละลูก
เซิร์ฟให้ดู
ครับ ก่อน ผมก็เลยใช้งบหลวงล้วงกระเป๋าตัวเอง
เออ เออ
ซื้อหนังสือให้เด็ก ล้วงกระเป๋า ไม่ใช่งบหลวง
เด็กๆชอบเล่นกีฬา
งบหลวงต้องเฮ็ดใบนะ นี่ผ่านไปแล้ว โอ้ หลายขั้นตอน อ้าว ได้ตะกร้อพร้อมแล้วไงครับ
มาก่อน เอามาให้ดูก่อน
หรือแซมเปิลบ่เนี่ย เฮ้ย ใครเรียน ป.6 เก่งอังกฤษเปล่าวะ อ่านว่าไงวะไอ้หนู ฮะ
มาราธอน
อันนั้นมันลาว
มาราธอนนั่นน่ะ อ่านว่ามาราธอน
อันนี้เป็นนักฟุตบอลนะครับ
ทิว ทิว มาดูสิทิว
เป็นนักเลงประจำทีม
โอเคป่ะ
เขาบอกว่าเขาหล่อที่สุด
แน่นอนครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ ถ้าอยู่ประเทศไทยตัวนี้หล่อครับพี่ แต่ถ้าอยู่เขมรไอ้นั่นหล่อครับ
ไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่เหรอ
ตัวนี้ก็
โอเค
นะครับ ลุงช่าง
โอเคเนาะ
แล้วก็ป้าสวนผักนะครับ พร้อมด้วยยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ได้มามอบฟุตบอลนะครับ จำนวนสี่ลูก แล้วก็ตะกร้อนะครับ จำนวนสองลูกนะครับ มามอบให้
ป้าเขาจะซื้อมาให้หน่อย
เยาวชนบ้านห้วยธงนะครับ
ขอบคุณครับ ระบาดนี่ ขอบคุณครับ ระบาดมือโซ่ระบาด
เข็มที่สูบลูกบอล
หมู่ 14 นะครับ ตำบลวานรนิวาสนะครับ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร
นี่มันในร้านมันมีอยู่สี่ลูก เพื่อนเลยเหมาหมด ถ้ามีเยอะเพื่อนก็จะเหมามาเยอะกว่านี้
เอามาให้ดูก่อนว่า
แล้วเราถามว่าเขาจะผ่านยังอีก
ลูกบอลแบบเราจะใช้ได้นานขนาดไหน
เน็ต
เพราะเราไม่รู้
เน็ตตะกร้อ
ที่ใช้เนี่ย เขาจะมีพละกำลังขนาดไหน ลูกบอลรุ่นนี้สามารถเตะอัดกันได้ไหม
เตะแตกไหม
แล้วเขาแย่งบอลกันไง เวลาเขาเข้าแย่งบอลกัน
ใช้ซ้อมได้ไหม
ใช่
ราคาเท่านี้
โอเคอยู่ครับ ซ้อมได้ครับผม
แล้วนักตะกร้อล่ะครับ ลูกตะกร้อจะใช้ขนาดใช้ได้ไหม
ตะกร้อมาราธอน
ไปยืนเข้ากล้องเลย เป็นนักเรียนทั้งเบิดทั้งพุ่น
ใช้แข่ง
พุ่น เออ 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 อยู่หลังๆ นั่นละ
พวกนี้แข็ง
เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยว เบียดทั้งนั้นบักละ เบียดทั้งเฮือนน่ะ เออ มาโลดครับ
ให้เจ้าทิวกับเจ้าแซม แซม มารับลูกมา มารับกับป้ากับลุง เจ้าทิวมาลูกมา แล้วก็ไอ้หนู
เดี๋ยวให้รถผ่านก่อนเด้อ
รถมาก่อน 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 รถมาก่อน
ระวังนะลูกนะ ระวังรถนะครับ ช่างดำอย่ายืนกลางถนนเด้อ
เป็นห่วงช่างดำ
อยู่ริมเลย อยู่ริม
อยู่กลางถนน
ทิวมาถ่ายรับลูก
เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับผม นะพวกเรา
เข้ามาคิวในตรงนั้น
พวกเราก็ถ่ายกันมาเลย
เอาอันนั้นดี คือบ่เปิดอยู่ทางฟากแล้วบักหำ
อันนี้
บักละ
ชน 18 ปีแล้วครับ
ครับ ครับ 18 ปีนะครับ
ไม่โทร
มันมายืนอยู่ทางนั้นเบิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดครับ สองตัวนี้
สองคนเนี่ย
สองคนเนี่ย
โอ้ สองคน
นักกีฬา
ภาษาบอล
เขาเรียกเป็นตัวนักกีฬา
ผมว่าภาษาบอลเขาว่าสองตัวแล้วผมไม่ตีปาก
ที่เหลือเป็นยังไง เล่นลิงใน
มีวอลเลย์ไหมครับ
มีบอลเล่ก็กำลังว่าจะคุยอยู่ ไอ้พวกที่เล่นบอลเล่ไปใส่เหมือนกัน
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลก็มีบ่
ไม่รู้ค่ะ ผัวเขาไม่ให้มาสิบอก
ตอนตามมาใหม่ๆ น่ะ
นี่ฟุตบอลเหรอ
แข่งตะกร้อ แข่งวอลเลย์บอลกันเต็มมาแล้วก็นี่นะ
อันนี้เป็นเยาวชนที่เป็นอยู่ในทีมบ้านห้วยธงเนาะ เยาวชนทั้งคู่เลยใช่ไหมครับ อันนี้ระดับอะไรลูก มัธยมหรือว่า มัธยม ตอนปลายใช่ไหมครับ ตอนต้น อุ้ย ทำไมตัวใหญ่จัง
เลย
ตอนปลาย
มันกินนม กินนม
ดื่มนมเยอะครับลุง
มันนม
ดื่มนมเยอะ
นมญี่ปุ่น
แล้วดื่มนม
เขาจะเกิดหน้าฝน
นอนเหมือนกันนี่เด็ก
นมนะเนี่ยพวกนี้
ต้องเลี้ยงนะลูก ที่ครูแจกอะดื่มนะลูก มีประโยชน์เนี่ย จะได้สูงแบบพี่เขา
นมโรงเรียนน่ะ
หรือดื่มนม
มันมีกระดูกเสริมกระดูก
ถ่ายอยู่นะ เขาถ่ายอยู่นะกล้องนะ
นมโรงเรียน โอ้ นมครูแจกนั่นละ
ทีนี้จะได้
นมที่เขาไปให้แล้วครูแจก
เยาวชนนะครับ ได้เปิดใจเกี่ยวกับที่จะ
เอาไมค์ไหม
เราจะมีเพิ่มอยู่
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะให้เยาวชนเขาเปิดใจว่าสิ่งที่เขาอยากได้นะครับว่าอุปกรณ์กีฬาที่เขายังขาดอยู่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้จะเป็นตัวแทนน้องที่เยาวชนที่มีการซ้อมเพื่อที่จะก้าวไปสู่ทีมชาตินะครับ อาจจะเป็นทีมชาติก็ได้เรา
ทีมอำเภอ ทีมจังหวัดขึ้นไปล่ะ ไปหาสู่ทีมชาติ
ถ้าเป็นเด็กที่อยู่ในเขตสกลนครเนี่ย ส่วนใหญ่จะติดทีมชาติเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ไม่ได้ชมนะ มันมีให้เห็นนะครับ
มันจะมีตัวอย่างของตะกร้อที่เราจัดงานวันเกิดนะ ก็มีน้องทีมแต่บ้านสารสีแถวว่านะ แถวนั้นน่ะ โรงเรียนอะไรนะ